รับของคุณ นะฮะล้นออกมาล้น นิมนต์ครับนิมนต์เนน ถวายได้เลยครับถวายได้ทุกอย่างครับ ก็ถวายได้เลยครับแตะบาตรเลยครับนิมนต์เนนด้วยครับนิมนต์เนนโยมป้าใส่บาตรอยู่ ครับ ช่วยหยิบให้เนนหน่อยหยิบให้เนนหน่อย นี่ฮะว่าของชอบเนนด้วย อันนี้เก็บไว้ต่างหากฮะเก็บไว้ต่างหากเลย เดี๋ยวให้เนนฉันเพลนะโอ้โห โอ้นี่คุณบ่าวถินห้ามยักยอกไม่ได้นะฮะนี่ของโปรดเนนเลยนะเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยนะ แม่นี่ สามเณรพราหมณ์นะฮะได้ของเด็ดไปแล้วนะฮะเป็นอะไรนะฮะเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ โรตีสายไหมนะฮะแล้วก็เป็นอะไรปุยฝ้ายใช่ไหมน้ำตาลตีนะครับ ใส่ยังครับ ตอนนี้มนเนนเลยครับองค์หลวงตาท่านนั่งแล้วไม่ทันแล้วครับ นิมนต์เนนครับนิมนต์เนนครับนิมนต์เนนโยมป้าหน่อยครับ รับบาตรโยมป้าหน่อย เอาใส่กับเนนเลยครับแตะบาตรได้เลยนะแตะบาตรแล้วก็ยกถวายได้เลยนะเดี๋ยวให้ท่านพิจารณาเองแล้วพอรอรับขันกลับ เอานั่งเลยครับนั่งเลย จะแตะบาตรท่านเลยครับนิมนต์เนนไปเร็วๆพ่อเร็วๆนิมนต์ท่านเร็ว เข้าเลยนิมนต์เนนนิมนต์โยมตาด้วยนิมนต์แตะทั้งขันเลยนั่นแหละแล้วยกไป
อ๋อค่ะกล้องค่ะอ๋อกล้องขอโทษค่ะสุจิต
โยมฝา
อ๋อเหรอคะ
เอานั่งนู้นนั่งนู้นไปนั่งนู้นแถวนั้น
อันนี้เดี๋ยวคุณมา
ในขณะที่ท่านกำลังพิจารณาอาหารอยู่นะฮะเราก็จะไม่ถ่ายรูปนะครับ
นี่ แต่ ทุนบาทโอเคครับใส่เลยพี่
ไหวไหมช่วยคนละหุงไหม
หาถุงมาหน่อย นี่ก็มีนี่เอานี่ก็ได้พี่พุทธ หานี่ก็ได้ ไม่พอไปนะ ฮะในถุงข้าวไม่พอเอาไปเลยใส่ถุงอะไปใส่ขยะ เพราะว่าเขาชวนแล้วเขาต้ม เจ้านั่นแหละ
ในขณะที่หลวงตาท่านกำลังพิจารณาอาหารอยู่นะครับ เรางดการถ่ายภาพนะครับ ในขณะท่านพิจารณาอาหารท่านฉัน น้ำฉันภัตตาหารนะครับ ขอความอนุเคราะห์นะครับ อย่านำโทรศัพท์มาถ่ายรูปนะครับ เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับนำไปเผยแพร่ก็จะทำให้ชาวโลกติติงได้ สำหรับคนที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับ สามารถนำภัตตาหารนะครับ มาถวายได้นะครับ แต่ว่าถวายกับครูบาไก่หรือสามเณรพราหมณ์นะครับ หลวงตาบุญชื่นท่านนั่งอาสนะแล้วท่านไม่รับประเคนอาหารแล้วนะครับ องค์ที่สองนะครับใส่องค์ที่สอง ประเคนองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สอง แม่ถวายยังแม่ถวายแล้วเดี๋ยวหาที่นั่งใหม่นะเดี๋ยวขอทางหน่อยนะคุณแม่ เดี๋ยวขอทางหน่อยจ้ะ
ครับ อย่างที่พระคุณท่านได้แจ้งให้
ขอทางหน่อยตรงนี้ผมขอทางหน่อยแม่ขอทาง
สาธุชนได้ทราบ นะครับถ้าท่านปิดท่านขึ้นนั่งแล้วเนี่ย ก็จะไม่รับ บิณฑบาตอีกนะครับก็จะเป็นรูปที่สองมาถวายได้เลยครับเหมือนกัน นะครับ
จะไปนั่งเก้าอี้แล้วค่ะ
เดี๋ยวช่องทางในการ ทำบุญถวายปัจจัยอย่างที่ผมนำเรียน นะครับให้ได้ทราบก็คือ เชิญชวนสาธุชนนะครับได้ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน นะครับ ครับ ซื้อที่ดินให้กับโรงพยาบาลนะครับพลสวรรค์นะครับมีเลขที่บัญชีอยู่นะครับ เพราะว่าท่านหลวงตานั้นพี่น้องท่านญาติโยมท่านสาธุชน อยากจะถวายอยากจะทำบุญก็ได้นะครับตอนนี้ยัง ทำอยู่นะครับแต่หลวงตาในท่านปิด <laughs> ทำบิณฑบาตแล้วเพราะว่าท่านนั่ง
องค์ที่สองเลยครับ ถวายเสร็จแล้วออกเลยนะครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับถวายรูปที่สองนะครับท่านหลวง
ถวายองค์ที่สองนะครับถวายเสร็จแล้วออกเลยฮะ
พระอาจารย์ไก่นะครับ
ป้องกันเว้นระยะห่างนะฮะ
ครับเว้นระยะห่างให้ด้วยนะครับ
ครับ
ระยะห่างพอสมควรครับเพราะว่าป้องกันโควิดนะครับป้องกันโควิด ขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับวันนี้ เรา สาธุชนนะครับบุญเต็มที่เลยครับถือว่าเป็นการทำบุญปีใหม่ นะครับสถานที่แห่งนี้ว่างเว้นอยู่ประมาณ2 ปีแล้ว บ้านฮาวาตังกกตังกอกับเต้านะครับนะตอนน้อยโควิดก็มาอีกผลว่า <laughs> ลูกหลานมาจากกรุงเทพนะฮะจากที่ไหนหลายๆแห่งครับเป็นวันครอบครัว ครับว่าจะมาทำบุญตักบาตร ตั้งกกไว้นะครับ แล้วกะ มีได้ซื้อบาตรที่ครับโฮมเดี๋ยวตะพีมาเห็นพี่น้องเนาะนะครับก็ถือวันนี้เป็นวันมงคลวันดีนะครับ ได้มาร่วมนะครับทำบุญแล้วก็บางท่านได้สองเด้งเลยนะครับ เด้งแรกก็คือทำวัดเย็นกับหลวงตา เด้งที่สองทำวัดเช้ากับหลวงตา ส่วนเด้งที่สามครับวันนี้ได้ทำบุญตักบาตรกับหลวงตาก็ ครับรับรองวันที่1 กุมภาพันธ์ท่านก็จะเป็นเด้งที่สี่ เด้งอะไรครับผม รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว <laughs> อำเภอเขาวงนี่แหละครับ ซื้อเสเดอร์ แต่ถ้า ยังไงก็ร่วมทำบุญกับหลวงตานะครับ คนละบาท2 บาทคนละ100 200ก็แล้วแต่ท่านแล้วนะครับนะซื้อที่ดินเพื่อ ให้กับโรงพยาบาลโพนสวรรค์นะครับ บ้านท่านกับบ้านเสาเล้า อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมเจ้า นะครับ ผมก็อยู่อำเภอปราปากนะครับแต่ก่อนเจ้า ปลาปากปลาคาวนั่นแหละ <laughs> นะครับนครพนมนะเป็นดินแดนที่วัฒนธรรม นะครับ ทุกท่านก็รู้ดีนะครับตอนนี้ก็ หมดหรือยังครับ สาธุชนที่มาที่หลังมาได้อยู่นะครับแต่ถวายหลวงพี่ไก่นะครับพระรูปที่สอง นะครับตอนนี้หลวงตาท่าน ปิดรับนะครับเพราะว่าท่านขึ้นนั่งแล้วก็โอเค <laughs> กับพี่น้องก็สาธุชนก็ได้ทำบุญกันเนาะนะครับ ทุกท่านเลยนะครับมาทันกันนะฮะ ผมบอกแล้วว่าให้มาแต่เช้า ตี 5:30เนี่ยต้องถึงที่นี่ <laughs> บางท่านก็คิดว่า6 โมงจริงๆนะครับบางท่านก็จะไม่ตื่น <laughs> ครับเชิญครับถวายได้เลยครับที่ พระรูปที่สองนะครับ หลวงตานั้น อย่างที่ท่านได้บอกแล้วนะครับท่านเป็นสายธุดงค์สาย กรรมฐาน นะครับ ท่านบอกว่าถ้าไม่มีญาติพี่น้องญาติธรรมนะครับสาธุชนมา ใส่บาตรท่านก็จะไปเรื่อยๆของท่าน มา เมื่อคืนนี้ท่านก็ได้พูดให้ฟังแล้วว่า มาแล้วไอ้ของต่างๆพวกน้ำดื่มพวกผลไม้รากไม้พวกอะไรต่างๆที่ญาติโยมถวายเอาไปไหน <laughs> ท่านก็คงจะเห็นนะครับมีนี่เป็นหน่วยกู้ชีพต่างๆนะครับที่มาช่วยกันดูแลไม่ได้เอาไปไหนนะครับ ท่านไม่ได้เอาไปด้วยท่านบอกมันหนัก นะครับท่านก็จะไปบริจาคให้โรงพยาบาล ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ โรงเรียน นะครับสถานที่ต่างๆนะ ท่านบอกว่าให้มาก ยิ่งได้มาก ขี้ที แต่นีทีเหนียวยิ่งจนเหมือนความเพลินเลยพี่น้อง นะครับตอนนี้มีช่องต่างๆนะครับ กำลังไลฟ์สดกันอยู่นะครับวันนี้ก็สาธุบุญนะครับท่าน โรงเรียนกุศลยาสารนะครับโดยท่านผู้ในการประพันธ์ศักดิ์ชัยสิงห์ ร่วมกับพี่น้องนะครับ ท่านพ่อเมืองท่านนายอำเภอเขาวงท่านสมชายชื่นจิต ถ้าท่านได้ดูไลฟ์สดเมื่อวานนี้นะครับท่านก็จะเห็นท่านนายอำเภอมาจากสถานที่นะครับมีท่าน ผู้ในการประพันธ์ศักดิ์ชัยสิงห์ท่านนายก เทศมนตรีวิภาวีนะครับบุญเรืองนะครับกำนันธวัชชัยวงศ์ทิเบศคณะเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ ครับ มาใหม่เชิญเลยครับถวายได้เลยครับถวายรูปที่สองนะครับถวายรูปที่สองหลวงพี่ไก่นะครับ ท่านหลวงตาบุญชื่นนะท่านปิดแล้ว <laughs> นะครับก็ไม่เป็นไรครับมาทันอยู่ครับถวายเชิญครับเชิญครับเชิญครับมาเลยครับมาแล้วตั้งใจมาทำบุญมาเลยนะครับ รูปไหนก็ได้คือกันนะครับพี่น้องอยู่ที่ใจ หลวงตาท่านสอนว่าอะไรก็อยู่ที่ใจ พระที่ท่านธุดงค์มาด้วยเมื่อวานนี้12 13รูปใช่ไหมฮะ ก็ เดินทางกลับแล้วขอลากลับแล้วนะครับบอกว่าไม่ไหว อันนี้ก็อยู่ที่ใจจริงอย่างที่ท่านว่านะครับ ถวายได้เลยนะครับไม่เป็นไร วันนี้ก็เป็นวันพระนะครับวันพระวันธรรมะ ตอนนี้กำลัง เจ้าหน้าที่กำลังคัดแยกกันอยู่นะครับสำหรับต่างๆก็จะได้แบ่งไปตามวัดตาม โรงต่างๆที่ว่ากันนะครับ เชิญครับท่านที่กำลังมานะครับมาทันอยู่นะครับถวายหลวงพี่ไก่หลวงพี่เณรก็ได้ เหมือนกันนะครับได้บุญคือกัน นะครับ